ของแบรนด์ฟิชคิงเนี่ยนะลองตีมึงดูเขาจะเบิ่งคักๆนี่เขาจะเอาแบบเอาเบิ่งคักๆนี่ เหยื่อน่ะมันเอาเองเอาเองอยู่แต่ตอนหมอเองเอาไปเลยเอาไปแล้ว สองตัวมีอีกตัวนึงบักหยังบักบ้านนาคามน่ะ
ผู้ใด
บักนะลูกกันไอ้ไอ้เชียงรัฐน่ะ
ตัวโน่
เออตัวโน้ไปอีกก็ได้
เบิดซ้ำ
อือคนเอาคนยังยังอยู่ตรงเงือน่ะยังยังยังตัวไปตรวจเรื่องเลยค่ายพยัก ตีนี่ครับไอ้ตัวกันของแบรนด์ฟิชคิง บ่ได้ลงมาล่องเบิ่งนี่ว่าสิลงมาล่องเบิ่งมันบ่มีโอกาสนะ เพราะว่าตอนนี้แฟน เอฟ ซี โอ้ยขนาดเลยไปทางพุ่นก่อนเพิ่นว่าเอาไปทางหายาหากินทางป่าก่อนจังสิลงมาอีกตำหลังเพิ่นว่าพุ่นน่ะเหยื่อ เอาดูจักสามไหมจังๆงามๆให้เบิ่งจักบาทดู หมุนง่ายนิดหน่อยเนาะ หมุนดีเลยตัวบ่ อู้โดนแล้วเด้เนี่ยบ่แม่นดามปีดามมือเลยเนี่ยอุ้ยโว้ยโดนแล้วเนี่ยน่ะ ห้อยออกมาพร้อมเลยพร้อมเราออกมาไหมเขาก็เอาเลยได้นั่น
อืม
ไม่ไม่เขาก็เอาเลยเนี่ยนะ งามอยู่สีมันน่ะงามอยู่ได้ไข่ขาอย่างพวกเราให้งามอยู่เนาะ ตัวที่สร้างแบบไหนเฮาเฮาเห็นอีกแบบหนึ่งของของแบรนด์วิคิงมีอีกแบบหนึ่ง
บ่สั่งสิไปซื้อเอาอยู่ร้าน
อืมแล้วเฮาเนี่ยสิสร้างเอาอยู่แต่เฮาเฮาเห็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าบ่แม่นของของเฮียข้องนะบ่แม่นของเพิ่นนะมันเป็นของอีกผู้หนึงนะให้เราฝากขายมานำกันเลย สาขาเดียวกัน
สยาสยาขายอยู่สยานักตกชะโด บ่พอหาที่ของมันกินล่ะ
ใช่จ้ะ ฮะ พูดอะไรก่อน
สยา หมาเบ็ดมันขายอยู่สยา
โอ้ อยู่ไสนี่
ฮะ
อยู่ไส
มันอยู่อำนาจมันอยู่อำนาจ
โอ้ ส่งถึงที่กันส่งบ่คือใด
มันอยู่อำนาจที่ยโสล่ะ
แล้วแล้วเขาสั่งได้บ่เขาสั่งได้ไว้บ่
ได้
โอ้สั่งได้ ซื้อซื้อของเราได้ซะ
สยา
ใส่ยา อีหยังบัดนี้ เขาต้องเข้าเขาต้องเข้าอันนี้นี่นะเห็นบ่
สยานี่แหละ
เออเขาต้องเข้าไปในคือ
ไปสั่งในเพจเขาก็ได้
โอ้เคยอ่ำสั่งนี่คือคืออ่ำสั่ง แม่นแล้วคืออ่ำสั่งแม่นแล้วแม่นแล้ว เขาว่าจะเอาอีกอยู่เขาวันลงมาเขาจะลงมาตรวจเบิ่งผายน้ำแล้วเขาก็ไปทางอื่นน้ำนะ ของเนี่ยพ่องงามได้ของแบรนด์ฟิชคิงมันสวยดีนี่ก็ได้เก่าแล้วนะเนี่ยเก่าแล้วแต่เหยื่อค่ายพยักก็ยังเหมือนเดิม โอ้ยเหยื่อค่ายพยักก็ยังคือเก่านะครับพี่น้องเขา โอ้ บริทีมได้ปลาด้วยครับเด้อแฟนๆโอ๊ต ยู เอส เอ กระบี่มือหนึ่งตุ่มทีเล็ก ฟีนิกซ์ออมโด พี่เชนคนล่าฝันกำลังใจลุงโลดยังเหมือนเดิมเด้อยังเหมือนเดิมเรื่องนี้แค่ลุงโลดไม่ได้ลงมา เออผมไม่ได้ลงมาครับอ้ายอืมฝากอ้ายใช่หลายๆคนว่าสู้ๆเรื่องเบ็ดนี่ เออเดี๋ยวผมก็เข้าไปเบิ่งอยู่เรื่อยอยู่ได้ผมมักอยู่นี่น้องคนก็มักอยู่เออถือว่าโอ้ย เอฟ ซี ของท่านแน่นี่ เอฟ ซี ของท่านแน่นี่ เออ เอฟ ซี ของท่านเลยจากต่างจังหวัด เทือกเขาเออหมายช่องทางธรรมชาติ พุ่นครับผมส่งทางธรรมชาติเพิ่นว่า เออเพิ่นอยู่ติดติดเขาตัว ติดเขาติดไร่ติดหน้าคนนี่แหละมีเขากับบ้านเกี่ยวอยู่ฝุ่นยังหลายอยู่ เขาบ้านเกี่ยว โอ้จังว่าสิได้ลงกันเดือดอยู่ได้หั่น จะขอดยามใดเป็นยามใดจังว่ากันเนาะครับเนาะการตีเบ็ดเฮา อ่าอ่ามื้อนี้เฮาก็จะได้รอไปอีกก่อนเบิ่งก่อน ประมาณเที่ยงแล้วว่านี่ ประมาณนี้ละ
ปลากัดดี
อืมปากขาดีเลยเฮ้ยนี่ได้แล้วตัวหน้าตัวนี้แล้วมันมาขึ้นนะสู้กับแบบโอ้รุนแรงเลย มันจิบพญาเหลือมบอกเขาหูน่ะก็ได้ เฮาเราบ่เสือแล้วเฮายางมามันก็จะเกาะนั่นแหละนะเกาะนั่นน่ะเกาะนั่นน่ะนั่นน่ะ สู้กับปั๊มบึ้มแล้วก็ลอยออกไปเลยลอยออกไปกลางๆพู อือบ่เชื่อเด้ก็ก็แม่นลาบ่เว้านะบ่เชื่อจักเม็ด โอ้สะดวก